Morning ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะออกไปเรียน แล้วก็อาจจะนั่งอ่านหนังสือข้างนอก Let's go ชุดวันนี้อันนี้กระเป๋าผ้าแล้วก็ ชุดโมจิ โต๊ะมาส่งแล้วทุกคนทำการต่อหนอขึ้นมาเรียบร้อย ไซส์แบบกำลังดีมากไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกิน แล้วก็แบบว่า ดูห้องไม่รกอะคือน่ารักเวอร์ เดี๋ยวจะนอนแล้วทุกคนแบบออกแบบของกับเพื่อนจนถึงตีหนึ่ง
いいかセバスチャン、絵の価値ってのは描いた画家の名前だけじゃねえ。大事なのはその絵にどれだけ惚れたかだべ。
ที่แขวน แก้วมักมาใส่นี่เว้ยแบบ พวก ที่มัดผมอะไรอย่างนี้น่ารักมากอะ <laughs> ทำการย้ายโต๊ะกลับมาฝั่งนี้แล้วเพราะว่า รู้สึกว่าอย่างนี้ก็คงจะดีกว่าแหละ
But right now I can't see nothing through These tears.
整えた。ค่ะ整えるแปลว่าอะไรคะ อะไร
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะของที่เราเพิ่งซื้อมาให้ดู เดี๋ยวให้ดูของจากคิโนคุนิยะก่อน อันนี้เป็นหนังสือเล่มใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมา น้องคือ ที่ใดมีความเศร้าของออสการ์ไวลด์ อันต่อมานี้เป็นแฟ้มจากเรื่องกิกี้ ซื้อมาจากคิโนอันนี้119 บาท แล้วก็สิ่งนี้ที่เรายังไม่ได้แกะเหมือนกันเนาะคือ เป็นเหมือนแบบแกะดูแล้วกัน อู้ น่ารักมาก น่ารักมากทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นแมกเนต มี10ลาย จริงๆคือเขามีเป็นแบบ planner ด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อมานะ โอ้ จากเรื่องไอเนี่ย อาริเอตตี้ 1,000 กว่าบาท คือตัดใจซื้อมามากๆเพราะว่าอยากได้แบบเล่มใหญ่มากแล้วก็หนักมากด้วย คือมันจะเป็นแบบอาร์ตบุ๊กที่เขาร่าง จนไปถึงแบบมีรูปสี แล้วก็แบบอะไรต่างๆ แต่อันนี้เราซื้อมาเป็นเล่มญี่ปุ่นนะ ที่ซื้อมาจากคิโนะ อันนี้เป็นปฏิทินปีหน้า แต่คือน้องน่ารักมากๆ คือมันจะเป็นรูปอาร์ตอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบปฏิทินที่ยังไม่ขอแกะ แต่คือน้องน่ารักจริง <laughs> มีหลายลายเลย ไม่ได้มีแค่ของโมเนะ อันนี้เราซื้อมาจาก I Found Something Good เป็นโปสการ์ด3ใบ นี่ซื้อโปสการ์ดอาเยตี้มาแบบเพื่อความเข้ากัน แล้วก็นี้เป็นที่คั่นหนังสือของอิสราเอลจริงๆมีเทียนหอมที่เราซื้อมาด้วย เดี๋ยวหยิบให้ดู อันนี้ที่น่าจะโชว์ไปแล้วนะของโอกินาวาเนี่ย แต่ว่าซื้อ Summer Breeze กับ Jasmine Tea มาเพิ่ม โฟกัสชัดเร็ว แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายพี่รหัสเราซื้อมาให้จาก ญี่ปุ่น น่ารักเวอร์ เหมือนอันนี้น่าจะเป็น กระดาษโน้ต อุ๊ปส์ กับ อันนี้เป็น โปสการ์ด อันนี้ก็เป็นโปสการ์ดนะ
ศศิปิน
ระหว่างที่ยังไม่ได้แกะปฏิทินก็ได้เอามาวางตกแต่งตรงนี้ก่อน 勉強の時間だ。
ข้าวถุงฉันกิน
金ないนะชิคาเนไนแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเราเชื่อมากๆก็จะเป็นนิชิไกไนนิคิมาเตอยู่นะครับหรือเราเรียกว่าไนกะนะเป็นการย้อนถามว่ามันไม่ใช่อย่างนี้หรอฉันคิดว่าเป็นอย่างนี้แน่ๆ
อันนี้ก็น่ารักไหม おやすみ。
โซดา
สวัสดีตอนเช้าทุกคน
ครับ ไม่เข้าใจภาษา
皇帝は陽子の処刑を言い渡した。裏切りを知った陽子は怒り。
ตอนแรกจะออกไปทำการบ้านข้างนอกแต่ว่า ฝนตกอะทุกคน ก็เลยจะต้อง นั่งทำงานที่บ้านไปก่อน เดี๋ยวจะท่องควิสเปนแล้วก็เดี๋ยวฟังเทปเจ็บคอนแล้วก็เดี๋ยวนอนกันดีกว่าทุกคน อันนี้คือถุงของที่ซื้อมาวันนี้แต่ว่าขี้เกียจแกะเดี๋ยวโชว์พรุ่งนี้แล้วกันเนาะ <laughs> ขี้เกียจจังเลย ก่อนหน้านี้เราเข้ากับเพื่อนไปนานมาก แล้วก็เพิ่งจะมาตั้งใจอ่านหนังสือ ฝนตกอย่างรุนแรงมากทุกคน คือเราเพิ่งจะแบบมาโดนแก้ accent ตอนปี2ซึ่งเราจะบอกว่าแบบการมาแก้ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ ยากมาก แบบ จะทดลองอ่านให้ฟังแบบขำๆ毎日の生活でヘトヘトでイライラしていませんか？そんな人におすすめなのがバンジージャンプです。最初は本当に怖いです。でもวันนี้คนจะนอนไวสักหน่อยนะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า สวัสดีทุกคนวันนี้ตื่นมาแล้วเรียนเลย นี่คือเสียงเรียนออนไลน์ เพราะว่าตอนนี้เราเรียนอยู่ เราแบบตื่นสายมาก <laughs> โอเค let's go เดี๋ยวเรียนกัน
いいストレス解消法になりますね。こういうのね、一生懸命集中するといいですね。ペアは、マーク・キャノンさんとニカバーさんですね。はい、はい。ね、大切なところも、ストレスが溜まった時何をしますかじゃなくて、何をしますかっていう感じで、もうちょっと呼びかける感じで言ったら。
เลิกเรียนแล้วทุกคน เดี๋ยวจะไปเรียนตอนบ่ายที่มหาลัย ซึ่งตอนนี้ต้องรีบมากๆ เพราะว่าเราเรียนต่อเลยตอนบ่ายโมง ชุดวันนี้ก็ มีกระเป๋าผ้า แล้วก็กางเกงกับเสื้อยืดเฉยๆ
องค์ประกอบในประโยคถ้ามันอยู่หน้าสุดแสดงว่าผู้พูด หรือคนที่สื่อภาษาเนี่ยเขาต้องการจะเน้นสิ่งนั้นนะครับนะ Aquí es
ถึงบ้านแล้วทุกคน นี่คือโปสการ์ดที่ซื้อมาจากไอฟ้าเอาจริงเราใช้เงินเยอะมากช่วงนี้ มีช่วงไหนใช้เงินน้อยด้วยหรอ เพราะวันนี้ไม่ได้ซื้อมาเยอะแบบแค่แบบไปดูราคาของอะไรนี้ด้วยก็เลย นี่ซื้อโปสการ์ดมา ชึบโฟกัสไหมเอ่ย แล้วก็นี้ที่ค่าหนังสืออีกแล้ว แต่ว่าจริงๆคือลายเนี้ยเราอยากได้ตั้งแต่วันนั้นที่ไปแต่วันนั้นมันหมด แต่ว่าวันนี้ของมาแล้วก็เลยซื้อมาสักหน่อย แล้วก็ซื้ออันนี้มาด้วย น้องน่ารักมากเลย เห็นไหม แล้วก็อันนี้ของที่ซื้อมาเมื่อวาน อันนี้ก็แล้วกัน คือเราอะนะก็ไม่กล้าอ่านชื่อยี่ห้อเพราะว่าเรา เรียกว่าอะไรดี คือเราก็ไม่ค่อยแน่ใจใน การออกเสียงชื่อยี่ห้อของสมุดเหมือนกัน เพราะมันเป็นภาษาเยอรมันเว้ยทุกคน อันนี้เราซื้อมาจากร้าน สตูดิโอ 360 something อะนะ มันเป็นร้านอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็คือเขาว่ามีขายสมุดของ คือมันอ่านว่าอะไรถามจริง Lunch Tour เหรอ 1917 เนี่ยประมาณ แบบมีหลายสีมาก แบบมีตั้งแต่แบบสีพาสเทล แล้วก็สีแบบสดใสอะไรต่างๆ อันนี้เราก็ซื้อมาเป็น180 บาท เป็นบูโจของปีหน้าทุกคน ซื้อมาเตรียมตัวไว้ก่อน <laughs> นี่ครับ จริงๆเราเพิ่งสั่งไปเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ว่าน้องได้ของไวมาก แบบแค่ประมาณ อาทิตย์เดียวเองอะก็คือได้แล้ว อันนี้เป็นนิยายเวอร์ญี่ปุ่นเล่ม1ถึง3เรียงก่อนสิ นี่タバコにをつける私に見えた。黒スマートフォンの風景によって。ตอนนี้กำลังนั่งร่างอีเชงวงหรือว่า เอสเซแบบเขียนความเห็นอะไรเงี้ย ซึ่งเราอะก็จะเขียนเรื่อง ไม่ควรจะ romanticize อาชญากรรมทางเพศในงานวรรณกรรม เช่นแบบว่าพวก pedophilia incest หรือว่าแบบ rape culture หรืออะไรประมาณนั้นนะ คือ ทุกคนรู้ใช่ปะว่ามันแบบไม่ใช่รสนิยมอ่ะมันเป็นอาชญากรรมอะแกมันมีคนเจ็บปวดจากตรงนี้จริงๆแล้วแบบ แต่มันก็ยังมีคนแบบอีกมากที่รู้สึกว่ามันเป็นแค่รสนิยมนี่นาแบบการที่มันอยู่ในนิยายมันก็แค่เป็นนิยายปะวะอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ดิคือการที่ นักเขียนเขาแบบ romanticize มันว่ามัน ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นการแบบลดทอนปัญหาแล้วก็ ทำให้คนที่อ่านคนที่เสพอาจจะแบบเข้าใจอะไรเกี่ยวกับตรงเนี้ยผิดไปก็ได้เข้าใจป่ะแบบ ซึ่งเราก็ไม่รู้อยู่แล้วว่าใครที่จะแยกแยะได้หรือไม่ได้แม้ว่าตัวคนเขียนจะบอกว่าเขาแยกแยะได้นะแต่ว่าเขาจะรู้ได้ไงว่าคนอ่านอ่ะเขาแบบแยกแยะได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเขียนออกมาเป็นยังไง <laughs> ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย
ครบถ้วน นะคะ คนที่ชอบคิดว่าตัวเองวิเศษกว่าคนอื่นเช่นนี้มักจะดูถูกดูแคลนคนอื่น ผลบั้นปลายของคนที่ชอบประพฤติตนแบบนั้นมันจะดีได้อย่างไรกัน นะคะ
ได้เหรอ
จะเห็นว่ามันคนละเรื่องกับที่เมื่อกี้วิจารณ์อีสปีชีเลยค่ะ อันนี้นี่มีแต่ว่าอย่างเดียวเลยเนาะ
次のページに行きます。はい。で、意見を述べるときによく使われる主張ですね。主張は強く言いたいことですね。
ทุกคนไม่ไหวแล้ว
なんとかべきだ、べきだろう、何々した方。つけてほしいのが、てほしいです。てほしい。
ตัวอย่าง Memo Pad ที่เราทำกับเพื่อน น้องมาแล้ว น่ารักมากทุกคน เดี๋ยวจะเปิดขายเร็วๆนี้แหละ
คะ ต่อมานะคะเราก็จะเรียนกันว่าพอเรา segment market แล้วเนี่ยเราแบ่งส่วนตลาดแล้วเรามีวิธีการหากลุ่มตลาดเป้าหมายที่เราสนใจเนี่ยยังไงบ้าง การเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะ
These hunters with cell phones. Take me to